แม่แพรวมาแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาแล้วจ้า มามีกิจกรรม มาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมรับฟังกันจ้า แม่แพรวน่ะ อยากได้ต้นดอกพุดน้อยน่ะ มาปลูกไว้ในสวนที่นี่ บ้านคุณยายแจ่มน่ะมันสูง มันสูงก็เลยขอเพิ่นจ้า แม่แพรวก็ได้ให้คุณสามีนี่ ตัดมา เอาเลื่อยไปเลื่อยออก ให้มันต่ำลง เพราะว่ามันสูง สูงมันท่วมหลังคาแล้ว ก็เลยตัด แล้วบัดนี้แม่แพรวก็สิมาตัดกิ่งสิเอาไปปักชำ ต้นเดียวซ้ำนี่ก็ได้เป็นหลายสิบต้นเด้อค่ะพี่น้อง ไป แม่แพรวสิตัดกิ่งบัดเนี่ย เฮาก็สิมาเลือกกิ่ง เดี๋ยวค่อยไปแต่งอีกทีนึง ตัดออก ที่มาตัดแต่งให้พร้อมที่จะปลูก
เดี๋ยว
จอจาน ออ่าง
เจาะ ออ่างก็หันน่ะ
แม่แพรวสิมาแช่น้ำ บ่ได้ใส่น้ำยาเร่งราก บ่ได้ใส่หยังดอก แช่น้ำไว้ซื่อๆ มื้อแลงค่อยสิปลูกบัดนี้ ก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงพุ้นละ แช่ไว้สักก่อน บัดนี้เฮามาลงมือปลูกกันจ้า เฮาสิปักสามแสน ไอ้แก้วน้ำกาแฟ แก้วนี่แม่แพ้วก็ได้เจาะก้นมันละ เจาะรูแล้วให้น้ำมันระบาย ดินเฮาก็ผสมเรียบร้อยละ แล้วก็เสียบลงไป แล้วก็จะได้หดน้ำ โอเค ดินนะแม่แพ้วก็เอาดินอยู่นี่ละ ดินนั้น ดินแล้วก็ดินส่วนหนึ่ง ขี้แกบส่วนหนึ่ง ขี้งัวส่วนหนึ่ง ผสมใส่กัน ก็มาปลูก หยอดลงไป ได้ 22 ต้น 22 กิ่งจ้ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมารดก่อนบัดนี้ บัดนี้อีกจักอาทิตย์หนึ่ง ค่อยสิมาเบิ่งใหม่ว่ามันสิติดหน่อยติดหลายส่ำใดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันนะ อีกอาทิตย์หนึ่งเจอกันนะจ๊ะ ออกแล้วจ้ะ พี่น้องสังเกตเบิ่ง ออกแล้วจ้ะ นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมจ๊ะ นี่ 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 ออกแล้ว ติดแล้วค่ะ ติดแล้ว เขามีการเกิดใหม่ นี่ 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 ติดแล้วค่ะ น้อยๆ เนี่ย ติดแล้ว 1 อาทิตย์ผ่านไปนะคะ ที่แม่แพ้วเบิ่งก็คือติดทุกกิ่งค่ะ ติดทุกกิ่ง ติดทุกกิ่งเลยนี่ กิ่งน้อยๆ ก็ติด กิ่งน้อยๆ ก็ติดค่ะ นะ กิ่งใหญ่ก็ติด กิ่งน้อยก็ติดค่ะ ติดหมดเลย ติด นี่ นี่ เห็นไหมที่มันออกล่ะ ติดหมดเลยค่ะ นี่ ผลงานค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิได้เอาไปปลูกแล้วค่ะ ที่เหลือเบิ่งก็ติดทุกกิ่งเลยค่ะ นี่ ติดทุกกิ่งเลย ติดทุกกิ่งเลยนะจ๊ะ นี่ กิ่งพุด พุดน้อย กิ่งดอกพุดน้อย ติดแล้ว งามๆ บัดนี้แม่แพรวก็สิปลูก ได้ทำความสะอาดบริเวณนี้แล้ว ถางหญ้าถางป่าให้มันแปนละ ก็จะเอาต้นดอกพุด พุดน้อยปลูก มีทั้งหมดหกต้น หกกิ่ง จ้ะ งามๆ ทั้งหมดที่แม่แพรวปักชำนี่ 22 กิ่ง 22 กิ่ง บัดนี้ก็บ่ได้หดน้ำ แล้วก็ปล่อยไว้ ก็คือน้ำฝนหด มันก็รอดอยู่หกกิ่ง จ้ะ ก็งามอยู่เด้ กำลังงามๆ หกกิ่ง ปลูกวันที่ 10 สิงหา มื้อนี้วันที่ 30 สิงหา ก็แปลว่า 20 มื้อ 20 มื้อก็บ่โดน บ่ฮอดเดือน 20 มื้อ 20 มื้อก็พร้อมที่จะปลูก ไป ลงมือขุดก่อน หกต้นกับขุดหกต้น ปลูกหกต้น บัดนี้ ไป ซอยกันขุดบัดนี้ โอ้ ฮากมันออกหลายอยู่พี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะฮากมันน่ะ น้องเห็นบ่ ฮากงามๆ ฮากหลายอยู่ ฮากหลายๆ สวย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  โอเค สวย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  โอ้ อันนี้ก็รากเยอะเหมือนกัน โอเค สวยสวยสวย ดกดกเด้อ ดอกดกดกเด้ออีหล่าเด้อ เก็บแต่ดอกขายนี่ก็กิโลละ 100 บาท เพิ่นเอาไปห้อยดอกไอ้ ไปร้อยพวงมาลัยขายนะ ไปห้อยพวงมาลัยขาย เก็บแต่ดอกขายก็โลละ 100 ปลูกไว้หลายๆ ในอนาคตเฮาก็กะว่าสิเก็บดอกขายนี่ล่ะค่ะ โอ้ นี่ก็ฮากหลายคือกัน ดกดกเด้ออีหล่าเด้อ ออกดอกดกดกงามๆ เด้อลูก แม่สิได้เด็ดดอกขาย ได้เก็บดอกขาย ปลูกเรียบร้อยละ ทั้งหมดก็หกต้น นี่ เดี๋ยวแม่แพรวสิเอาน้ำมาหดปะนี่ ปักชำไว้แค่ 20 มื้อ 20 มื้อก็ได้ปลูกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ ออกดอกดกๆ เด้อลูกเด้อ ออกดกๆ ให้แม่ได้เก็บขาย ไปหดน้ำจ้า ก็ปลูกเสร็จแล้วจ้า ปลูกเสร็จแล้วค่ะ ก็ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าใบเพิ่นออกหลายแหม ใบนางออกหลายหลาย แล้วก็งามพร้อม ขนาดยังบ่ได้ออกดอกอันนี้แม่แพรวก็ยังดีใจแล้วค่ะ ไปตัดมาจากต้นแม่ของเขาเอง ตัดออกมาแล้วก็มาปักชำเองค่ะ มาปลูกเองค่ะ ส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของแม่แพรวแล้วค่ะ คนหากก็เฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้าปลูกดอกไม้เทื่อแรกเนาะ หากก็เฮ็ดปีแรกก็คือว่าล่ะ ก็มีความภูมิใจนิดๆ ในฝีมือเจ้าของเล็กๆ น้อยๆ แม่แพรวก็ดีใจเด้อค่ะ ค่ะ นี่ล่ะ ปลูกทั้งหมดหกต้นมื้อนี้ ปักชำไว้ 22 ต้น 22 กิ่ง ติดอยู่ก็แค่หกกิ่งค่ะ อาศัยน้ำฝน อาศัยน้ำฝนหดเพิ่น เพิ่นก็ออกใบมางามอยู่ นางก็งามอยู่ค่ะ ออกดกๆ เด้อ ออกดอกดกๆ ให้ได้เก็บดอกหลายๆ ค่ะ แม่แพรวก็กะว่าสิเก็บดอกขายกิโลละ 100 ให้กับแม่ค้าที่ว่าเพิ่นขายดอกไม้ ห้อยพวงมาลัยขายค่ะ จ้า สำหรับคลิปนี้แม่แพรวก็ขอลาไปก่อนนะจ้า คลิปหน้ามาค่อยมาติดตามเบิ่งกันใหม่ว่าแม่แพรวสิมีอิหยังมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเด้อค่ะ เฮ็ดถูกผิดจังใดกะ พี่น้องก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แม่แพรวขอลาไปก่อนค่ะ สำบายดีอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ฝนตกก็ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ